อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ยักษ์ใหญ่โปรลีกซาอุจ้องคว้าปีกแมนยูลากเลื้อยแทนเนย์มาร์ อัลฮิลาลทีมจ่าฝูงโปรลีกซาอุจ้องจะทุ่มเงินดึงเจดอนซานโชปีกส่วนเกินของแมนยูไปเสริมทัพรับปีใหม่เพื่อทำหน้าที่แทนเนย์มาร์ซุปเปอร์สตาร์แซมบ้า อาจลงเอยแบบแฮปปี้ทุกฝ่ายสำหรับเจดอนซานโชปีกส่วนเกินของแมนยูเมื่อมีรายงานว่าอัลฮิลาลทีมจ่าฝูงของโปรลีกซาอุจ้องจะทุ่มเงินดึงไปเสริมทัพรับปีใหม่เพื่อทำหน้าที่แทนเนย์มาร์ซุปเปอร์สตาร์แซมบ้าที่เจ็บหนักต้องพักยาวทั้งซีซั่น เนย์มาร์เข่าพังจากเกมทีมชาติบราซิลในเกมฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือก ซึ่งทุกฝ่ายคาดว่าเจ้าของค่าเหนื่อย 140 กว่าล้านยูโรต่อปีจะไม่สามารถกลับมาเล่นได้อีกแล้วในตลอดซีซั่นนี้ ด้วยความที่มีเงินทุนกองให้ใช้อย่างอิ่มหนำอัลฮิลาลจึงเตรียมจ่ายอีกก้อนเพื่อเบิกซุปเปอร์สตาร์คนใหม่เข้ามาช่วยงานโอเล็กซานโด มิโตวิชในการจบสกอร์ รายงานระบุว่าอัลฮิลาลเล็งมาที่ซานโชซึ่งมีปัญหากับเอริกเทนฮากจนหลุดออกจากทีมแมนยูโดยสมบูรณ์แล้ว แม้กระทั่งร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ก็ยังไม่มีสิทธิ์ อัลฮิลาลเชื่อว่าความเข้มข้นของโปรลีกซาอุที่น้อยกว่าพรีเมียร์ลีกจะเอื้อให้ซานโชกลับมาร้อนแรงได้อีกครั้งเหมือนตอนเล่นให้กับดอร์ทมุนด์และเป็นการเสริมทัพที่ดีในการหาตัวแทนของเนย์มาร์ หากย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นจริง ก็น่าจะสมประโยชน์สำหรับทุกฝ่ายกับการที่อัลฮิลาลจะได้นักเตะใหม่ไปสร้างสีสันแมนยูได้เงินก้อนจากการขายออก และซานโชได้กลับมาลงสนามสร้างผลงานอีกครั้งก่อนที่ยูโร 2024 รอบสุดท้ายจะมาถึงกลางปีหน้า ในสถานการณ์ที่ล้มเหลวกับปีศาจแดงตลอดหลายเดือนหลังทำให้เขาไม่ถูกเรียกจากทีมชาติอังกฤษมานานแล้วเช่นกัน เลโอเนล สกาโรนีกุนซือทีมชาติอาร์เจนตินาเผยเหตุที่มองข้ามอเลฮันโด กานาโชปีกดาวรุ่งแมนยูในคิวเตะรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งนี้ กุนซือแชมป์โลกของอาร์เจนตินาเผยเหตุผลที่มองข้ามอเลฮันโด กานาโช ปีกดาวรุ่งแมนยู ในคิวเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบนี้ที่จะมีคิวใหญ่เจอกับอริตลอดกาลอย่างบราซิลด้วย อาร์เจนตินาเป็นทีมเดียวของคัดบอลโลกโซนอเมริกาใต้ที่ชนะรวด 100% โดยมี 12 แต้มจาก 4 นัดแรกถือเป็นมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมต่อเนื่องจากการคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 3 ที่กาตาร์ ในเดือนนี้อาร์เจนตินาลงเตะกับอุรุกวัย 16 พฤศจิกายนและเตะกับบราซิล 21 พฤศจิกายนซึ่งกานาโช รวมไปถึงลิซันโด มาร์ติเนส อังเคิล กอเรอา เอเมเดโน บูเอนเดีย และฮวน ฟรอยไม่ติดมาด้วยทั้งบาดเจ็บและฟอร์มไม่เข้าตา การที่เขาไม่ได้ถูกเรียกตัวเป็นเหตุผลเรื่องฟอร์มการเล่นเท่านั้น ในการเรียกเขามาเมื่อครั้งก่อน เขาก็ไม่ได้ลงสนามแต่อย่างใด ดังนั้นเราจึงต้องคิดถึงในแง่มุมความเป็นมนุษย์ด้วย เขายังอยู่ในการจับตามองของเราอยู่เสมอ และจะอยู่ในแผนการของเราตลอดไป ทางนี้กองหน้าฟ้าขาวชุดนี้ประกอบไปด้วยเลียโนเลเมสซี่ อังเคิลดิมาเรีย ปาโลดิบาล่า ฮูเลียน อัลวาเรส นิโคลัส กอนซาเลส ลูคัส โอแคมโปส และเลาตาโล มาร์ติเนส แข้งแมนยูได้รับข่าวดี แม้ชวดรับใช้ทีมชาติทั้งสองนัด เดียโก ดาโลแบ็คขวาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโพสต์โซเชียลมีเดียส่วนตัวเพื่อประกาศข่าวดีว่า คลาวเดีย ปินโต แฟนสาวให้กำเนิดลูกสาวแล้วเมื่อวันพุธที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยตั้งชื่อว่าคลาร่า เดียโก ดาโลโพสต์ภาพที่เขาและคลาวเดีย ปินโตจับมือทารกด้วยกันพร้อมเขียนข้อความว่า Welcome to the world Clara ซึ่งก็มีเพื่อนร่วมทีมแมนยูหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี ทั้งคริสเตียน อีริกเซน โซฟิยาน อัมราบัต เซอร์คิโอ เรกิลอน ฟากันโด เปยิสตี้ รวมถึงอดีตเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงอย่างดาวิด เดเคอาและควนมาต้า ทั้งนี้ทีมชาติโปรตุเกสเพิ่งแถลงว่าดาโลต้องถอนตัวจากทีมชาติด้วยเหตุผลส่วนตัว ก่อนมีการเฉลยว่าแบ็คขวาแมนยูต้องการมาดูแลภรรยาก่อนคลอด ซึ่งก็พลาดช่วยทีมชาติลงเตะยูโร 2024 รอบคัดเลือกทั้ง2นัด ที่จะออกไปเยือนลิกเทนสไตน์และเล่นในบ้านพบกับไอซ์แลนด์ อย่างไรก็ตามโรเบโต มาร์ติเนสกุนซือทีมชาติโปรตุเกสได้เรียกโชมาริโอแบ็คขวาวัย 23 จากปอร์โตมาแทนแล้ว พร้อมแถลงว่า มาริโอจะถูกเรียกติดทีมชาตินัดแรก หลังจากเข้ามาแทนที่ดาโลในช่วงบ่ายวันนี้ ซึ่งกองหลังแมนยูต้องออกจากแคมป์ทีมชาติด้วยเหตุผลส่วนตัว และได้คุยกับโค้ชทีมชาติแล้ว